ครับตอนกลับครับผมหน่อยครับจะเป็นตั้งไหนครับมือนี่เอาไป
เพี้ยนสองทีนมาค่อยลงเนี่ยมาค่อยแรง
ตอนกลับครับผมมาที่นี่ตัดตัดตัด
แต่มายังยันไต่จ้า
โอ้บีบีซีบ่เด้อ
มาหยัดตายนวลแล้วครับ
โวก
ผูกคอไปนะเพื่อน
บอกไปรถก็เจ้าเด้อ
ยันติดตก
เอาละวันนี้มัน
เอาดอก ปล่อยมันไปรัว
ถามเลยโค้งเลยเหรอวะ ปลาหน่อยครับครับอีโก้ครั้งแรกครับผมไป อย่าเรียกจับไรแล้วเว้ย
เพี้ยนเอาไปละพอยังหาเปอร์เซ็นต์นะเลย
ไอ้ครับมามึง
แม่ลูก
ตอนกลับครับผมปลาหน่อยครับ เอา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 
เอาเนื้อเลยดิ เปลี่ยนเปลี่ยนน้องขับโดดออกมาเลยเดี๋ยวเขาโดด
จะไม่อยู่
ไม่ขับไม่ไกลเลยรถเดี๋ยวเมื่อยเลยเนี่ย
โอ้ยหัวลากเนาะ
เขาเขาขับ
นี่
มันยังเร็ว
นั่งนั่งมึงนั่น
มันยังมันยังไว
นี่ เอาซ้ำนี่พ่อ
สำลีละไปเลี้ยวโหดมาไหนมาดิ
ยัน โอ้ย แล้ววันที่สี่
ยอมตายเลยเพียง นี่อันนั้นแถวบ้านแบบเครื่องบินแบบโดนลมมาเพียงน้ำเลยนะ
ตอนกลับครับผมมาดิเลย
เรียนดีกว่า
อย่าไปเลี้ยงแห้งเลยดิ
อ๋อ
โอ้ยรถเขาแรงจัดเลย เบิ่งแต่หมายังจิกกระโดดเพียงโอ้ย ยันเอาไปตีนนะ
เอาวันนี้ได้ญาติกันครับไปไปไป อะไรฟาดปุ๋ยครับวันนี้เอา เอา เข้าวัดหลังไหน
ไหนเบิ่งกันไหนเบิ่งไปครับพี่กันนะพี่วะ
เฮ้ยปุ๋ยมีแบบขี่บอกครับ
นี่นะตัวนี้ครับ ก็พยายาม
ตะวันลับฟ้าดอก
อ่า
ท้องฟ้าก็คือสีดำ
อ่า
ดูดูเสียงเลยวะเรียก
มาที่กูที่ไหนเพื่อนกัน เข้าไปทำบัตรข้าง
นี่นะ
โอ้ยเฮ็ดยังลงไปเอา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 
อ่ะเปิด
เอาอันนี้เลยครับทุกคนครับเอา
ว่านช่วงตอนนี้เขาออกเอง
หว่าแมนยูมันมันหกดีครับ กลับมาเบิ่งรายการก่อนกลับครับผม อ้าวพวกเดียวกันพวกเดียวกันเออเอา
เอาเลย
เอาเลยเลยพวกเดียวกันพวกเดียวกัน
รวนบักลวงแขนขวาแล้วก็บัก
พวกเดียวกันพวกเดียวกัน
สามแขนกันไกลกัน
เออเออเออ
บอกกูลงเนื้อเขียนมาก
ธรรมดาครับ
มากเนี่ย
ไปครับรับรับหมกกี่นี่ธรรมดาครับตรงนี้ผู้มาส่ง
ไปอย่าไปอย่างน้ำเขาหนี
อย่าไป อย่าไปสนใจเขาเอ้ย
หนี
เอา
บอกกูลงเนื้อเขียนข้องมาก
โอ้จูดป้าเบิดแล้วครับ เห็ดนี่จูดป้า ใส่เบิดแล้ว เออ พอแล้ว
บักลงแล้วกูบักว่างเดียวเลย
อ่าน
โอ้ย หมามึงมาแขนพี่ ตัวเล็กตัวเล็กอยู่
เบิ่งบรรยากาศตอนกลับกับผมมา
เดี๋ยวนะอย่างเด้อทุกท่าน
ระวังรถนะเพื่อนรถสวนมาแล้ว
หมดเลยเราต้องหัวละครับ
ว่าไฟใหม่เสียงไอ้ตัวนี้
โอ้ เตียงไฟหล่น ไฟไหม้เตียงเลยครับ
ปลาอย่างปลามันต้นเสียง
ดาวอย่างซัมมปี ครับบักม่วงทางผีหลายได้ครับทางบ้านผมไม่ได้บักม่วงครับ หันมาปลูกม่วงกันเบิดแล้วครับ มันบ่เพราะมันลงทุนดูเฮ็ดดู คือได้ สู้บักม่วงบ่ได้ครับ เอามานอนหยังน้ำผมบัดนี้ เมื่อยแล้วบ่ หือ เมื่อยแล้ว
ตามเหมือนกัน ไปมามาแรงไปอยู่เทียงได้กันได้หัวเนาะพอดีอยู่กลางนี่ไหมเทียงน้ำไหม
บ่มีหยังอยู่บ่
ไฟว่าเมียน
เออ
ฮะ
กองไฟก็มี
ม่วงหน่อยบนโอ้นี่แล้วครับมันแถบม่วงหน่อยครับ
ม่วงร่อง
ม่วงอกหล่องจน เมืองมันตกมันร่องนะ ยังก็เขาจะว่า บักม่วง ข้าวเหนียวบักม่วงข้าวเหนียวยังคนชอบใน มากที่สุด มักอกหล่อง เดี๋ยวถ้าเบิ้งตอนขึ้นทางยางครับผม ครับ ขึ้นทางลาดยางแล้วครับผม
ไปกันเตรียมตัวด้วย
เตรียมพร้อมแล้วครับเตรียมตัวโดดนะครับมาที่นี่ เพื่อนมันก็โยมเลยเพื่อน มันไม่เตาวะล่ะเฮิร์ตเฮิร์ต มันเป็นอะไรล่ะมันถึงมันโยมขนาดนี้
ช่วงล่างพอดี
ส่งล่างไม่ค่อยดีอยู่นะครับ
โอ้ยว่ากี่มาเฮ้ย
เป็นยังไงเพื่อน
ช่วงล่างบ่คัด
ขาดจ้า
แต่ก็เร่งขาดจ้าวะท่าน เร่งแห้งหลาย
รับเลย
อ๋อสายคันเร่งขาดฮะ
โอ้ยไปลิงไปเว้ย
รถแรงหลายสายคันเร่งขาดครับผม
เนี่ยมันคือควันเหมือนกัน
มันก็เต้นถึงสั่น
มันอย่างว่าซ้ำกันเหรอ
สลิงไหม ว่าใครสลิงไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ตัวสีขาวไหม
ขึ้นสู่ทางมอเตอร์เวย์แล้วครับผม
ที่ว่า
ทางลาดยาง
ไม่เอาแบบนี่ว่ะ
เออ
เดี๋ยวกำลัง
ไปครับผม เอา
นี่เงินเสียค่าทางทางด่วนนี่บ่เนี่ย
โอ้ย โอ้ยมันก็เห็นหงหามันเข้าไปมันยังเงี้ย
มันได้แล้วมันได้แล้ว ออกออกเจ้าละ
ทำแล้ว
ตอนกลับครับผม
นี่ว่าเพี้ยนทางด่วนกับนี่บ่เดี๋ยวนี้
เออ
เอา
เสียค่าทางด่วนของนี้
เอาเบาๆได้เพื่อนเดี๋ยวไปจอดเสียค่าทางด่วนเพื่อน
เขาอยากตีเสร็จแล้วว่าไงยังท่าน เอาได้เสียเป็นคน
อ่า อ่า ไปแล้ว เต้นกัน โอ้ยถูกเพชรนี่ดีนะถูกเอา ครับเอาอยู่เว้ยไป
เกียร์ตัวขับไม่ถูกเลย
เอาอยู่นี่เนี่ย
ว่าว่าไปมาอยู่เนาะ ห่างเลย
เอาธรรมดาธรรมดาเอาอยู่ด้วย
ว่าตัวขาด เดี๋ยวมา เดี๋ยว
แต่หมากับเฝ้าโดดครับ
ใช่ไหมเจ็บตัว
หมากับเฝ้าเตรียมตัวโดดครับผมช่วงนี้ ไม่ปลอดภัยฮะ
พอว่าเจ็บ
เออเออเออมันก็เต้นจังสันเพื่อนก็เต้นจังสันเฮิร์ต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  อ่ะกลับเลยครับผมชมบรรยากาศตอนกลับ เอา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  ใจเฮ็ดไฟกุ้ยไฟโอ้ยปกติแม่
ว่าตัว โอ้ทางไม่ไปนะ ไม่จับแล้ว
จักเตียนมาเตียนครับเพิ่งเอา จัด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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เร็วขนาดครับผมใส่งานที่นี้ อ้าวพวกเดียวกันพวกเดียวกัน โอ้เร็วดีนะครับเบอร์ข้างๆก็ได้ นะ
โอ้ นะอย่าเด้อ นะเด็ดที่ดีนะ
เอาแล้ว โอ้รถแซงไปแล้วครับแซงไปแล้วครับ เรียกจับเลยเพื่อนเรียกจับเลยเด้เด้ แซงเลยเพื่อนแซงเลยไอ้ เออ อ้าว
ว่าว่า ไม่ยักเลย
ครับเขาว่าบ้านแล้วครับบัดที่นี้ เขาสู่ถนน เส้นหลักเลยครับบัดที่นี้ ไปแล้วเพื่อนมีเบรก เอ บี เอส อยู่ป่ะเพื่อน
เอ บี เอส
ได้
ลากล้อกันเลยเนี่ยโอ้
เอ้ยลากล้อกันได้พร้อม
ขอผ่านมาเด้อมาใช่บ้าน
<laughs> ทีมงานเราเต็มบ้าน เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะเพื่อน ไป
ไม่ใช่บ้านเนาะ
พวกเดียวกันพวกเดียวกันไป นี่ครับ
โอ้
ทาง ลักทาง นี่ครับสีบ้าทางนี่ครับ สีไปทางอำเภอสามไส้ครับเดี๋ยวก็ไปทางไปไปบ้านผมครับผม
เรื่องหมดเลย
ครับ
หัวละเดี๋ยวนี้เขาวัดน้ำหนักขึ้น
เกี่ยวในโรงเรียนเนาะ
เลี้ยวไปดิฟในโรงเรียนบ่
ว่าบางครั้ง
เออ เอาแบบมาห้าเลยเห็นบ่
ช่วงล่างมันดี
เอาแบบเพื่อน เลยครับทางบ้านผมไปบ้านผมก็เลย กับโรงเรียน โรงเรียนบ้านน้องใหญ่ครับผม ไปแล้วแซงเลยเพื่อนไป อ่า ไปครับผมไปไป ไปจอดเฮียนผมเนี่ยครับจอดเฮียนเนี่ย
เอาไว้ระบาดพันระบาด
จอดเฮียนเนี่ยจอดเฮียนเนี่ย ครับถึงบ้านผมแล้วครับ
ไม่เลี้ยวโหมีเพียง
ไปเลี้ยวว่ามีป่ะเพื่อน
จอดเลย
ครับหอดบ้านผมแล้วครับ
ไม่เรียนรู้เลย
รถไปทางไหนนอกบาทที่นี่โอ้เพิ่นใส่เพิ่นเอาไปซ่อม อย่างรถเครื่อง นี่ครับหอดบ้านแล้ว ครับผม
ได้ล่ะ ยังล่ะ
หอดบ้านแล้วครับ ครับผมขอบคุณหลายครับติดตามช่องคนอีสานมาเพิ่งเมืองด้วยครับเด้อทีมงานบ่าวไทยบ้านแล้วครับ ม่วนๆครับผม ขากลับครับผม สวัสดีครับ